One day in the city อะไรตกใจไปอีเกียกันค่ะ ใครโทรมาครับ
อุ้ยแปลกมาก เย้ได้แล้วโอ้อันนี้สวยอันนี้สวย มาอร่อยแบบเศร้า ช็อกโกแลตดูไบโอ้
มีความสุขจัง สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องงูเงิงค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาถ่ายคลิปชิลๆนะคะ มีธีมที่ชื่อว่า อะไรแล้วนะลืมไปแล้วอะ
One day in the city
เออใช่ใช่ One day in the city นะคะ คือว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ เราจะพากันทุกคนไปเที่ยวห้างใหม่นะคะ แล้วก็ไปพบปะเพื่อนๆนะคะ ไปดูน้องหมีเนยด้วย
อ่ะ
ก็คือห้างนี้อะไรตกใจหมด
ฮะ มีเนยอ้าว
แก
ตก <laughs> ตกใจไงหมีเนยฮะหมีเนย
อยู่ดีๆ
หมีเนย
อยู่ดีๆก็ร้องขึ้นมา จริงๆการไปห้างก็คือแค่ส่วนหนึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าแผนวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็จะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าวันหยุดที่ไม่ค่อยปกติเออปกติเราจะนอนอยู่บ้านนะคะแล้วก็ดูซีรีส์อะไรประมาณนี้วันนี้ก็ได้โอกาสเข้าเมืองนะคะ
นะฮะ
เมืองที่แออัดหนาแน่นซึ่งเออไม่ชอบเลยแกชอบปะ
ชอบ
ทำไมอ่ะ
มันสีวิไล
สีวิไลแต่ว่าจริงๆแล้วเอิงชอบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเพื่อนเราเรียกหานะคะ เราก็เลยต้องไปหาเพื่อนค่ะทุกคน
ปะ
ปะบอกเลยว่าการขับรถในเมืองเป็นอะไรที่ยากมาก ตอนนี้เรายังอยู่บนทางด่วน แต่เมื่อเราลงจากทางด่วนเมื่อไหร่แล้วลองจากนี่
ลองก่อน
คนฝนกำลังจะตกด้วยอ่ะ ดูสินี่ทุกคนดูฝนกำลังจะตก
อ่า นะ ว่า
มีคนแนะนำเขาให้ซื้อกล้องติดรถมาบอกเขาไป กล้องที่เอาไว้ถ่ายติดในรถได้อะค่ะ
อ๋อ action cam พี่เอาไปเอง
<laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้กล้องแบบนี้นั่นเองค่ะ
ครับเปลี่ยนสีรถแกชอบสีอะไร นี่เน่เสร็จแล้วชอบไหม
ชอบ
ชอบใหญ่ชอบใหญ่
แกมีเกียร์ด้วย
โอ้
เป็นครั้งแรกที่เขาเคยมาเอ็มสเฟีย
โอ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาจะไปซื้อเยลลี่อีเกีย
้ เยลลี่เกียร์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิเขาเห็นในอินเทอร์เน็ต
มีด้วยเหรอ จริงเหรอ
เขาเห็นมันจะเป็นเหมือนแบบเยลลี่บุฟเฟ่ต์แล้วให้เราตัก
น่ารักหน่อยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ล่าสุดคือเพื่อนเราอ่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงจะถึง
หิวอ่ะอยากกินข้าว
เดี๋ยวเขาพาแกไปซื้อน้ำร้านดัง เขาหามา
แต่ก่อนที่แกจะพาเขาไปกินนะแกหาที่จอดให้ได้ก่อน
แกช่วยน้องหน่อย นี่ไง นี่ไง ถึงแล้ว let's go let's go ไปหาน้ำกินกัน
โอ้แกจอดอะไรเนี่ยเขาลงไม่ได้เลยดูดิแคบมาก
ไปดูกล่องเขาสิ
โอ้
ก้อนใหญ่
เห็นไหม
โอ้โห ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น G นะคะ ของห้างเอ็มสเฟียซึ่งมันมีของกินเยอะมากอะซื้อน้องหมีเนยกัน
ต่อแถวนะ
เนี่ยร้านหมีเนยอะค่ะ
แกน้องหมีเนยไม่เห็นมีสักตัวเลย
น้องต้องมีเวลาออกมา เดี๋ยวเรามาต่อแถวพร้อมเค้กแล้วกัน ทุกคนคะเรามาอยู่ที่ร้านเช็คเช็คเอามิลเชคกาแฟแล้วกัน ว้าวน่ากินมากเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังจากประเทศอะไรสักอย่าง
นี่ก็กินไปลวกปาก จากอเมริกาจากนิวยอร์ก
เรากินเอาโอ้โหร้อนจัดอะ
โอ้มีควันด้วยเหรอเท่าไหร่
ทั้งหมดนี่คือราคาสามร้อยบาทนะ
สามร้อยเลยเหรออือหือเยอะมาก
ใช่ เพราะว่าแก add อันนี้เพิ่มด้วยเบคอน
เบคอนนะ
insert insert แผนวันนี้เราคือไปไหนบ้างคะ ไปอีเกียแล้วก็ไปช้อปปิ้งไหม
จะไปดูอะไรแต่งบ้านด้วยเขา
เออ
พวกไฟไฟอะไรมีปะอีกอะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีที่อีเกียมี
อยากไปดูพวกไฟแต่งห้อง
ไป ไปอีเกียกันค่ะ ขึ้นไปชั้นสาม แกชิมไหม
โอ้แกดูดิข้างหลังสวยมาก
ตอนเด็กๆเขาไม่รู้จักอีเกียด้วยซ้ำอ่ะ
เหรอแล้วรู้จักโนเกีย
รู้จัก แกมีมือถือเครื่องแรกตอนอายุเท่าไหร่
ปห้า
เขามีตั้งแต่ปหนึ่ง
เหรอแต่ตอนปห้าเขาใช้โมโตโรล่านะรู้จักอะโมโตโรล่าแบบ touch screen
เขาใช้อันนั้นอะตอนปหนึ่งอะแกรู้จักปะใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับที่มันเป็นตัวฟ้า
เออไม่รู้จัก
มันดังจะตายที่มันคล้ายๆตัวโทรอะ
แล้วเรามาขิงเรื่องโทรศัพท์กันทำไมนะมาอีเกียขิงเรื่องโทรศัพท์ ทุกคนเจอเยลลี่อีเกียแล้วอุ้ยน่ากินเวอร์เยลลี่หลากรส
ถ้าเหมือนนี่เขากรี๊ดแตกอ่ะเขาหามานานมากหลังจากกลับปารีสเขาก็
หืม ชิมได้ไหม
พยายามหาน่าจะได้เอาหมดชิม
กรุณางดชิมเยลลี่
อุ้ยเราไม่ได้ชิมแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
อันนี้เอาดิชอบใส่ลุง
อันนี้เรายังมีอยู่เลย
เอ้ยอยากลองของไอเกีย
เอาเยอะไหม
เอาตักใส่ถุงกระดาษได้นะ
ใช่
โอ้ ชิมหน่อยชิมหน่อย
เขาห้ามชิม
อ่ะเหรอ
อืมแกปิดเลยวะ
ปิดเลย
เยลลี่หรือชิมเลย
ชิมเลยอยากกิน
ยังไม่ปิดนะ
งั้นปิดก็ได้ครับ
นี่แกดมกลิ่นด้วย กลิ่นแปลกจัด
อุ้ยแปลกมาก กินเหมือนกินสับแมวอ่ะ
ชิมเลยนะ
อืม ไป
<laughs>
อะไรเนี่ย
เยลลี่เลกูล่าใกล้เกินเลย
ไหนลองดิ sour apple ถ้าไม่เปรี้ยวนะไม่ผ่านเลย อันนี้อร่อยชอบนี้ เฮ้ยอันนี้อร่อยเลย
อันนี้เปรี้ยวอันนี้เหมือนซูกัสเลย
เราชอบชอบ
มีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากชิม ไอศครีม อืม อันนี้ texture แปลกดีอะ ไข่
โอ้
ว่านี้แบบ
ก็บอกเลยไม่เอาแล้วไม่เอา โอ้ยป้อนเก่งไม่อยากกินแล้วเขาไม่กินข้าวนะอิ่มมาก
หวาน เดี๋ยวจะรอดู
<laughs>
<laughs> ทุกครั้งที่แกพูดว่าแกจะไม่กินข้าวแกกินเยอะกว่าเพื่อนตลอด
อยากดูโคมไฟสวยๆอ่ะอยากเป็นตีมเมอร์ อยากเป็นตีมเมอร์นะเวอร์ โต๊ะเสิร์ฟเหรอ
หมื่นหกทุกคนคะเราเอิงก็มารู้นะคะว่าถึงแม้จะมีทางออกมากมายแต่เขาไม่ให้เราออกเขาให้เราออกแค่ทางเดียว
ออกทางเดิม
ก็คือเราต้องเดินวนให้ครบก่อน มันอย่างนี้นี่เองนะคะที่ใครหลายๆคนพูดถึงอีเกียว่าเดินเหนื่อย <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินแบบไร้จุดหมายนะคะมีคอนเสิร์ตด้วยค่ะทุกคนแล้วเราก็ถึงเวลากินของกินนะคะ
กินอะไรกินอะไร
ชาบูซึ่งเพื่อนเรามาแล้ว
ชาบูส้มเหรอร้านเนี้ย
ไม่เคยกินเลยเคยกินไหม
โอ้นี่เพื่อนๆมาแล้วนะ
Yo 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 we're back we're back.
เมนูน่ากินมาก
We go Dutch
โกดัต
ไหนคือบุ๊
สั่งเลยนะครับ
ไหน ไหนคือสุกี้ยากิสั่งไงเหรอคะอาหารก็มาแล้วค่ะนี่
โอ้ น่ากินมาก มีอูนิไข่หอยเม่น
ของโปรดคือซอสของโปรด
เชื่อไหมว่าตรงเนี้ยแบบ
ขอถ้วยเปล่า
เล็กมากอะเท่านิ้วหกร้อย
แล้วใส่ข้าวปะ
ลองดูเป็นไง
ต้องใส่ข้าวด้วยอันนี้คือแบบ
ต้องใส่นิดนึง
custom by Patrick
แต่เค้กกินไม่เป็นนะ
ใช่เฮไม่ค่อยชอบกินเคยกินแล้วไม่ค่อยชอบ
ทำไม
เค็มเค็มและข้าว
กลิ่นมันอะ เออกลิ่นมันค่อนข้างแรง มาก
เป็นไงบ้างครับ
อะไรอะ
อร่อย
อร่อย
อันนี้คือคลิป a day อะไรนะหรือชื่อคลิปเขาคือ อะไร
Day in the City อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใน city เราทำไมมันมีแต่ของกินและกินและกินล่ะแต่เราจะให้เจ้าถิ่นนะคะคนในเมืองนะคะเขาพาเรา
จริง
ใช้ชีวิต ทุกคนค่ะกินอิ่มแล้วค่ะ ก็คือไลฟ์สไตล์คนเมืองนะคะพออิ่มแล้วก็มาช็อปต่อ คนเมืองที่ชื่อว่าเสี่ยแพทนะคะ
เสียแพทอะไร
<laughs> เสี่ยแพทค่ะแกต้องการรองเท้าคู่ใหม่ไหม
นั่น
ได้ จะซื้อให้เหรอ โอ้ย ว้าวได้รองเท้าคู่ใหม่
พอกับมือน้ำท่วมไหม
โอ้ พังนะแก อันนี้มันแฟชั่น
คู่นี้เอาไหม
บ้าสีมันไม่เหมาะกับเขาหรอก
<laughs> นี่แกซื้อให้แล้วแกไม่ถูกใจแกไม่เอา
บอกว่าคู่นี้สวยกว่า because เพราะเพราะว่ามีมีคนซื้อ
<laughs> หนูมีความสุขจัง
<laughs>
ไปค่ะทุกคนช้อปปิ้งอย่าหยุดดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างไหมปกติก็มาแต่ไม่เคยได้เลยเลยอย่างเงี้ยดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเท่ดีนะ
โอ้ยดูดีมากไม่เคยมีแต่ดีๆอย่างนี้เลยอะ
เขาซื้อให้แกไปกี่คู่
มันกัด
โอเค มาลองลองลองสวยไหม
อันนี้สวยมากเลย
ดูเหมาะกับแกดีเนาะ
เอออันนี้สวยมากเลย
มีสีดำล้วนด้วยนะลองดูสีดำล้วนไหม
สวยมากเลย เนี่ยดูแต่เขาดิแก
จริงๆเขาซื้อตัวตกแต่งให้แกหมดด้วย
ดูดิ เนี่ย มันแบบดำ ดำมาก ใส่อยู่คู่เดียวตอนเนี้ย ดูดิ โอ้ยสวย
ใส่ไหม
เบอร์อะไรอ่ะ
ไหมใส่ได้ปะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ไปช็อปรองเท้าเสร็จแล้วเราก็มาอยู่กันที่ร้านอาร์ตทอย นี่
อ้าวไทยติดตะกล้องแล้วเหรอ
โอ้ ติดแต่กล้องแล้วจะกล้องแต่กล้องถืออะไรใหญ่เลย
อยากได้ครับ
แล้วแกอยากได้อะไร
ไม่เคยอยากได้มาก่อนเลยงงเลย
แกอยากได้อะไรที่มันมุ้งมิ้งมากเลยนะที่แกเลือกอะแกรู้ตัวไหม
ไม่ซื้อไปแกะเล่น
ซื้อไปแกะเลย
แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้แก
แต่เซตเนี้ยอลังการจริงๆแต่เขามีตัวสีเขียวแล้วหนึ่งตัว
อ๋อเหรอ
ใช่
ที่ตั้งไว้นะ
ใช่
เค้กแอบชอบอันนี้
ส่วน แต่นี้สีผมมันเหมือนกันหมดเลย <laughs> ดูดูสองคน
ใช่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 
อันนี้แหละ
เอาหนึ่งเนาะแกเลือกยัง
อัน สองอันสองบล็อก
หา สองบล็อก
ใช่ แต่มันก็ดูเยอะเกิน
เออมันเยอะมากเลยนะ
แต่แกะสนุกนะ
<laughs> เค้ก
แกะสนุกนะ
เค้กสายป้ายยาเวอร์มีน้องนี่ด้วยอ่ะชินจังอ่ะ อันนี้เอิงอยากได้บิสกิตตัวนี้ อยากได้อันนี้นะคะที่เพื่อนๆอยากได้กันมือใหม่นะคะมือใหม่เวอร์
มือใหม่ อันนี้กันนะ แม่เขาซื้อให้แก
ฮะ
แกชอบไหมแกมีที่บ้านตัวหนึ่งแต่ว่า
แต่เขาอยากได้แค่ตัวเดียวนะเขาไม่ได้อยากได้ทั้งเซ็ตขนาดเนี้ย
มันมีถังให้ไง
ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาท
เย่ได้แล้วแต่ว่า เดี๋ยวเขาแกะเสร็จให้แกอยากแกะไม่มีอะไรอันนี้ก็น่ารักเหรอ เออน่ารักจริงอยากถืออยากถือ อยากเป็นเจ้าของบ้าง แกะเร็วแกะเร็วอุ้ย
อันนี้
เอาแกะซื้อมาสองตัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหแอบซื้อเนียนเลยแกะเลยแกะเลย
แต่มันไม่เข้าอยากได้ตัวตัวนี
ตัว้นี้อ๋อไหนดูสิขอให้ได้นะ ขอให้ได้ขอให้โดน
หยิบมาแล้วดิแก
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะอย่าเพิ่งดูการ์ดนะ
แกก็เห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็น โอเคแกะเลย การ์ดอยู่ในนี้
สาม
จับจับจับ
สอง
สนุกขนาดนั้นนะ <gasps>
คือตัวไหนอ่ะ
อุ้ยแกได้อัลมอนด์
ไม่ใช่ตัวที่เขาอยู่ในสายตาแม้แต่นิด
<laughs> เศร้า เอาไปคืนเอาไปคืน
เขาเป็นอย่างนี้ตลอดแกเชื่อป่ะเขาไม่เคยได้อะไรที่เขาอยากได้เลยอะ
ไหนดูหน่อย โอ
เอาตัวนี้ไปตัว้นี้โอเพียง
ตัวนี้เอิงไม่ชอบนะครับ
แต่ว่าก็ได้อยู่น้องก็น่ารัก
น่ารัก
ได้กล้องไอ้กล้องแกเป็นคลิปเปิดกล่องสุ่มแล้วล่ะ
ชีวิตคนเมืองไงเขาก็ต้องมาแกะกล่องสุ่มกันกำลังฮิตเฮ้ยอันนี้มันออกมาเป็นกล่องเลย นะ
อุ้ยอุ้ย
ได้
ไม่มีพุ่ม
เฮ้ย
โอ้ยสวยนะสวย
เฮ้ยตอนนี้อยากได้แล้วข้างหลังแบบน่ารักมาก
แกะ โอ้อันนี้สวยอันนี้สวย
ข้างหลังแบบ
ไหนดูดิ
เฮ้ยตัวนี้สวยนะ
โป๊ะโป๊ะน้องโป๊ะ ไปไหนต่อครับคนเมือง
ไปหาน้องมีเนยอะง่วงมากเดินห้างแป๊บเดียว
โอ้
รู้สึกตาจะปิด
ดูดิห้างเนี้ยเป็นห้างที่สวยมากเลยดูดิฝั่งนี้ ลำไทยลำไทย
อู้ตรงนี้สวยกว่าเขา
โอ้โห แสบตา
เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องหมีเนยจะยังมีคิวอยู่ไหม
นี่นะครับจุดนี้นะครับที่หมีเนยมานะครับแล้วก็
จริงเหรอ
น่ารักไม่ไม่
ใช่ครับจุด
แค่เห็นไหมเห็นไหมก็ร้องได้
หมีเนยก็คือแบบนี้เองเหรอ
ไม่ใช่
นี่คือน้องหมีเนยที่แท้ทรูพี่ครับแล้วหมีเนยอยู่ไหนครับหมีเนย
นอนแล้ว
อ่าน้องมาพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ก็คือคนเยอะเลยฮะถ้าน้องมา
พรุ่งนี้น้องมาใช่ค่ะประมาณหกโมงเย็นค่ะ
หกโมงเย็น
ใช่
อุ้ยอะไรอ่ะ
คุกกี้
ทุเรียนทุเรียน
คุกกี้ทุเรียนเหรอเฮ้ยอยากลองอยากลอง
เดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวไปชิม
เฮ้ยเขามีแบบ merch ขายด้วยแบบเยอะ
อ้าว ซื้ออันนี้คืนเค้กวันนั้นก็กินของเค้กไปได้เยอะ
นี่ทำทำของเค้กขาย
เค้กเค้ก
น่ารักไหมไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้อะไรเลย
นี่ไงน้องหมีเนย
เพลงเขาไงเพลงเขาอ่ะ
นี่ครับน้องหมีเนยโหดูดิครับเขาถือของเยอะเลยขนาดนี้คนนี้
ไป
เข้าเมืองมา
ชีวิต
ช็อปได้เยอะมากอ่ะคืนเค้กก่อน
ชีวิตคนเมือง
ขอบคุณค่ะ
ทำของเค้กหาย
น่ารักน้องกล่องน่ารัก
ใช่กล่องมันน่ารัก
นี่อันนี้คุกกี้ทุเรียนนะคะ
เออคุกกี้ทุเรียนมันจะออกมาเป็นยังไงวะกินเป็นไง
เขาว่าอร่อย
อ่ะลองลองรีวิว
เขาว่าอร่อย
น่ารักไหมไม่รู้ไม่รู้
หวะ มาอร่อยแบบเศร้าๆอ่ะ
คืออะไร อร่อยแบบเศร้าๆคืออะไร
มันแบบมันแบบรสชาติมันเศร้าๆอ่ะแบบ
signature หมีเนย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ signature หมีเนยเหรอ
นี่แล้วก็กินกับอันนี้ค่ะ
โอ
อ๋อ้
โคตร clean
ชิมเลย ชิมให้ก่อนนะ
อร่อย
อันนี้เหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังจะลดความอ้วนนะครับ
อืม
เนี่ย
เออ
คำนี้
อันนี้อร่อยแบบไหน
อร่อย
เป็นไง
เศร้าไหมเศร้าไหม
เฮ้ยอร่อยแต่ว่ามันมันแบบอร่อยแบบอ้วนๆนะครับ
ตากล้องก่อนลองบ้างได้ไหม
ได้ได้ได้
ป้อนตากล้องหน่อย
นี่
อ่า
แต่ก็น่ากลัวมาก
โอ้
เป็นไง
อืม
ช็อกโกแลตดูไบกำลังดังเราเห็นร้านอยู่เฮ้ยนั่นไง
ทางนั้น ที่แกพยายามจะลอกเลียนแบบแต่ก็ทำไม่ได้
ใช่ โอสกูปะ
ไป โอ้ยเหมือนเนยเลย
เออเหมือนก้อนเนย
มันมันเป็นกล่องเงี้ยแปลกมากเลย ทุกคนดูดิ
น้ำแข็งมาให้เลยอ่ะ
มันเป็นกล่องอะไรแบบนี้อุ้ยแกมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปไว้แกะแล้ว
เฮ้ย อันละอะไรอ่ะ
ห้าร้อยกว่าบาท
โหห้าร้อย
ใช่เหรออันนี้คือช็อกโกแลตดูไบเหรอ
จริงเหรอ
มันเรียกว่าช็อกโกแลตดูไบเฮ้ยแก
ใช่มันกำลังดังซื้อผิดไหมเนี่ยซื้อสบู่อะ
ดังอยู่ที่ดูไบ
รีวิวช็อกโกแลตดูไบโห
อุ๊
อะไรอะข้างในข้างในเป็นน้ำพริกปลาทูนะครับ มัน
ไส้อั่ว
เออ <laughs> ไส้อั่ว อร่อยไหม เป็นไงบ้าง
อร่อยงงๆเหรอ
ช็อกโกแลตมันปกติแต่ที่ดังอ่ะคือไอ้ไส้มัน
อ๋อแพทมา
เดี๋ยวนะ ดูหน้ารู้เลย
ให้ทายว่ามันเป็นไส้อะไรข้างใน
ดูแล้วมันเหมือนกับ
ไส้อั่ว
เอ่อหลนปูหรือว่าไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ย
น่ากินแค่ไหนไอ้เขียว
ไส้อั่วเป็นไงครับ
อืมอร่อยนะ
เหรอ
น่าจะปลายปลายมันอร่อยไหม
อืม
แกได้กินของเขาที่เขาทำไปใช่ป่ะ
อ่า
มาลองชิมดู
ของแท้ ก็ไม่ต่างจากของแกมากนะ
แกว่าของใครเลยเหรอกัน เอาตรงๆ
พอกันของแกอร่อยกว่า <laughs> หน้าหลังกล้องหน้าบึ้งเลยบอกพอกัน เกิดอะไรขึ้นน้ำเนี่ยเค้ก
วางวางไม่มีอะไรทำ ขอดวงทุกคนหน่อยนะคะว่าทุกคนจะได้ตัวไหน
และ ไลฟ์สไตล์คนเมืองก็จะมานั่งกันเหงาๆตอนห้างใกล้ปิดแบบนี้เพราะว่าแกะกล่องสุ่ม
เขาจะไล่นะ
อันนี้ของเอิง
โอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยทำไมเค้กแกะ
secret ปะ
ไม่ได้สีชมพู
ดูดี อะไรเค้กเห็นแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ยนี่น่ารักอะ
ไปอ่ะบอกว่าบอกว่าเค้กจะชอบตัวนี้
สวยมาก
ไหนดูดิ
ได้ ตัวไหนได้ตัว
secret secret
อะไร
ไหน
secret ปะ
อุ้ยนี่นิว
เฮ้ย
นีโม่
คิดว่าของเค้กต้องได้ secret แน่นอน
ตัวนี้เค้กชอบมากที่สุดตัวน้ำทะเลโว้ตัวนี้เป็น นั่งสมาธิใต้น้ำ
เราดูการ์ดอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาที่
คอมมอน
นะ คอมมอน
เขาบอกเป็นที่นั่งชิลใหญ่มาก ชีวิตคนเมืองก็อย่างนี้
หลังจากที่เราเดินวนนะคะไปหนึ่งรอบถ้วนในคอมมอนก็ไม่พบกิจกรรมอะไรที่เราอยากทำนะคะเขาเป็นการเข้าเมืองแบบเรียวๆถ้าไม่มีกิจกรรมทำเราก็กลับบ้าน
คาราโอเกะปะ
ไม่ชินกับชีวิตคนเมืองเลยทุกคนคะแล้วเราก็มาโผล่ที่นี่ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
เรียกว่าเบียร์บิลลี่ค่ะ เป็นร้านนั่งแบบมีอาหาร
อ๋อ อ๋อ
มีอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากกินก็กินใครอยากกินข้าวก็กินข้าว
พวกนี้มาถึงก็ มาเล่นปิงปองกันนะคะ ส่วนเราสาวๆก็สั่งน้ำรอข้าวเกรียบมาแล้วค่ะ ตอนนี้เขาทั้งสองกำลังซ้อม เล่นปิงปองอะไรอยู่ไม่รู้ ส่วนนุงเอิงก็หม่ำ
One hour later.
When I'm without you, I'm something weak.
ๆเค้ก ช่วยหน่อย
You gotta be begging, begging for <laughs>
กิจกรรมของคนเมืองนะคะก็คือพากันร้องคาราโอเกะค่ะ
Sugar. Yes, please.
Yes please ดึกแล้วเราก็ไม่อยากไปที่ไหนก็เลยลองในรถเทสลานะคะ
I'll be fucked up if you tell me right here. Oh, oh I have died every day.
For you โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่า vlog one day in the city เหรอ หรือคลิปอะไรสักอย่างของเรา ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็บอกเลยว่าวันนี้สนุกแล้วก็มึนๆแล้วก็ตอนนี้เสียงแหบไปแล้วเพราะว่าเมาส์กับเพื่อนเยอะนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้หรืออยากให้เอิงนะคะ ไปทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเอิงด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกาวิ